พ้อแล้วบ่ยาย
พ้อเห็ด พ้อเห็ด
ใส่ โอ้ย ย่างจนเมื่อย
ย่างจนเมื่อย มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย ใส่
อุ้ย เกือบเหยียบดอกนี่ ดอกบักใหญ่ปาด
โอ้
นี่ดอกนี่เกือบเหยียบ
โอ้ โอ้
นี่ นี่
มีแฮงเด้บาดนี้
งามงามงาม
มีแฮงใจเด้ กำลังสิอวยเมือเนาะยายเนาะ
จ้า พ้อแล้ว กำลังโผล่ กำลังโผล่
ไปใส่อีกแน่
กำลังโผล่ โผล่
โอ้ พี่ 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 มาพี่
แม่นเด้อ จุ่มหนึ่ง พู้น เจ้าพู้นอีกจุ่มหนึ่ง โอ้
โอ้ย ไปพุ้นอีก
แม่น สองสามจุ่มไปพุ้น โอ้ย หลายเติบอยู่
โอ้ย หลายเติบ หลายเติบจ้ะ โอ้ย มีแฮงล่ะ โอ้ย ย่างจนสิกลับแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า กำลังเมื่อย เริ่มมีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ แจ้งแล้ว
ย่างจะท้อ <laughs> กำลังพ้อเห็ด โอ้ย กำลังสิอวยออกเมือ
ค่ะ นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้า หมายเก่าหมายเดิมเฮา หมานแล้วจ้านี่ หมานแล้ว หมานแล้ว
ค่ะ เสาร์ของวันที่ 31 เนาะค่ะ จ้ะ 31 สิงหาคม 2568 มา เอาจนแจ้ง
ย่างจน โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย นั่นน่ะ เกือบเหยียบดอก ย่างไปย่างมา อ่ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะยายเนาะ
แม่น ดอกใหญ่ๆ นี่ละ ไกลๆ
งัดเลย ย่างจนว่าแต่สิบ่พ้อเนาะยาย
เห็นดอกใหญ่ อ่ะ ว่าแต่สิบ่พ้อ พ้อแล้วพี่น้อง
เปิดออกนะยาย โอ้ งามอยู่ตอนนั้น ขาบ่ยาวปานใดเนาะ
จ้ะ แต่ว่าขาใหญ่
ขาใหญ่ ขาใหญ่
ขาสั้น ขาใหญ่ งาม ตะปุ เอามา
มา โอ้ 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 ถูก
แต่สิบ่ได้งัดมื้อนี้
เมื่อย
จะถอดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังได้งัดอยู่ ไคอยู่ ไคอยู่ หมานหมาน
หมานอยู่จ้ะ
จ้า
โอ้ หลายเติบ ดอกหนึ่ง โอ้ย ขาตัวปุ
แม่น
ครับ แล้วนี่เขาบอก
ตาเราจ่มไง
จักแล้ว
เราบ่พ้อเห็ดเด้ เราจ่ม
มื้อนี้เราบ่พ้อเห็ด
โอ้ หมู่ละจักดอก หมู่ละสองสามดอก อ่ะ งาม
มา
ขาบ่ยาวแต่ขาแน่นขาตัน
ขาใหญ่ เห็ดเริ่มห่างแล้วพี่น้องเอ้ย หายาก
แม่นจ้ะ ออกมาโดนแล้วเนาะ มาหาก็ใช้เวลาแหน่ ย่างโดนเติบจ้ะ
ขาใหญ่เนาะ ขาสั้นขาใหญ่
มีทางไปละ โอ้ย ขา
ดอกนี้ยังไงเนี่ย
ขาตันดิ
ขาอวบ
ตะแกรงแสบ ขาแบบนี้
ขาอวบ ดอก
โอ้ย ดอกนี้ ดอกโพ มีจักดอก บ่แม่นมีดอกเทียมอยู่
ดอกนึง ขาวเจาะ
ไป ไปลุ้นกันต่อจ้ะ
พู้นมีสองดอกอยู่
ใส่ เอ้า ว่าแต่เบิดเหรอ
ผมมีอยู่ เห็นอยู่ดอก บ่ สองดอก
ไป ไปเอาทางพุ้นจ้ะ
เนาะ
สองดอกสุดท้ายของหมู่นี่ มันๆ จ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยมาแน่แล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
แต่บ่เป็นหมู่ใหญ่ กำลังพ้อหมู่ใหญ่หมู่นี่ <laughs> เอ้า มันๆ มันๆ จ้ะ มาแล้ว แจ้งแล้ว นี่ หม่องนี้มีสองดอกนะยายนะ
จ้ะ
หัวทวนว่าได้จังไง ไป เอาไปข้างในคุณยาย ดอกอีกดอกหนึ่ง จิ้มแล้วก็ได้
ทำไมไม่มีหมู่มีเพื่อนเหรอ
เอามาเลย โอ้ย งามอยู่เด้ล่ะ
เป็นคือขาวๆ คือบ่แดง
เห็ดปวกจีกบ่ตัวน่ะ
บ่ เห็ดปวกดอกเดียว
ปวกดอกเดียว
เห็ดปวกคนละดอก
เออ บ่แดงเนี่ย
โอ้ย แสดงว่าตัวนี้
เห็ดปวกขาว
เพิ่นลอยมาผู้เดียวเพิ่นตินี่
แม่น เสื้อขาวได้เหรอตัวนี้
หาหมู่มันขึ้นเนี่ย อันนี้เนี่ย ข้างในนี่ แต่รถนี่ง่ายขึ้นมาอีกได้บ่
ขาใหญ่
ตาพ้อเห็ดผม งัดไฟแค่นี้ยาย ตา
โอ้ ดอกใหญ่ ดอกขาเลย
สามดอกวะ
โอ้ย โอ้ ลงโค้ง
เห็ดเฒ่า
รุ่นใส่รถเข็นตัวนี้ รุ่นนั่งรถเข็น โอ้ แต่ว่าแข็งอยู่เด้
ถ่ายผิดทาง งัดเลยจ้ะ บังมือ อุ้ย
แข็งอยู่ตัวละ
อยู่ ลวกน้ำร้อนเนาะ
มันถืกฝน เห็ดถืกฝน
เห็นไหม ตาครับ ดอกนี้ใหญ่
โอ้ ขาใหญ่เลย
เป็นยังไงอีก
สองดอก
ฮะ เห็ดปวกบ่น่ะ แม่นบ่
แม่น
บ่ ขาก็สีแล้ว
นี่กระรอกมันกัดขา กัดขาเหล่น มันบ่กินเลย มันกัดเหล่น เห็นไหม
เฮ้ย ดูนี่ กำหนึ่ง สองดอก ขายาวได้หมู่นี่ยาย ลอง ดอกหานเพิ่นครับ สองดอกหรือขึ้นสองดอกก็บ่จัก อ่ะ โอเคครับ
ปวกไตคือสิแม่น
เห็ดสีเศร้าออกแล้ว
ลาวมาสิล่ะ
ออกแล้วไต
แม่นบ่ ส้มดอกแข็งอยู่
นี่แหละส้มขี้ส้มเหี่ยว
พอได้อยู่ เพราะว่าถ้าส้มปานนั้นดอก แข็งอยู่ อ่ะ ต้มดอกนี้ เห็นบ่
เห็น กินเลย
ดอกใหญ่จ้า มื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง หาเห็ดย่างจนเมื่อยว่าแต่สิบ่ได้ อวยออกบัดมาหมาน
อวยออกมา มาหมานเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
หมานหมู่อวยออกจ้ะ
ย่างไกลกัน ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อพี่น้อง
แยกกันไปกับตา
แยกกันย่างกับตามื้อนี้
บ่าวติ๊กแยกกันไป โอ้ย มาลึกตึกตืด
<laughs>
ไปทั่วเลยจ้ะมื้อนี้
ไปทั่ว
เก็บเล็กเก็บน้อยมาแน่เนาะ
จ้า
จ้ะ เห็ดอาจจะหลายกว่านาที
<laughs>
นาทีคลิป
ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่
จ้ะ ว่าแต่สิบ่หมานแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ว่าแต่สิบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งแล้วค่ะ เอ้า ก็หมานอยู่จ้ามื้อนี้
จ้า หมานๆ
ก็สิได้อวยออกเมือแล้วเนาะ สวยเติบค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เห็ดกะคือเห็นล่ะค่ะ ห่างไปเรื่อยเนาะยายเนาะ
จ้า
เก็บมาโดนเหรอ เพิ่นก็เริ่มห่างเริ่มหยังออกไปแน่ละ หายากค่ะ ใช้เวลาในการหานี่โดนเติบค่ะ โดนเลยล่ะ
แต่ก็ยังถือว่าหมานอยู่ เลาะจนได้
ถือว่าได้อยู่ค่ะ
เลาะจน โอ้ย
เลาะจนสุดยอด